สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ ห้าสิบเก้า กันแล้วนะครับเย้โอเคเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ไอ ดี ด้านบนหัวนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งเขาได้ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิดกันส่วนด้านล่างก็จะเป็น Facebook และ FanPage ของผมเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปเปิด Gacha เนี่ยผมขอบ่นสักนิดนึงนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปด้วยก่อนที่จะเม้น ไอ ดี นะครับส่วนการเปิด Gacha นี้ก็จะเป็นการเปิดแบบเฮฮานะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรกันทั้งนั้นนะครับผมก็เปิดเพื่อให้คนดูเนี่ยสนุกไปด้วยนะครับเอานะครับเราไปลุ้น Gacha กันเลยดีกว่าโอเคนะครับครั้งที่แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาเกาหลีนะครับแล้วแม่งได้ห้าดาวล้วนเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็จะมาเปิด Gacha PlatinuM ห้าตัวบวกอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับซึ่งใช้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบ Ruby นะครับผมส่วนกฎในการเปิดนะครับก็ไม่ต้องกดข้ามนะครับผมก็กดไปเลยครับเอาเป็นตัว X นะครับแล้วก็เป็นตัว K บ้างเออเอาตรงมุมดีกว่าปั๊บอ่าโอเคนะฮะไม่ต้องกดข้ามนะครับเอามิกุไปหลบไกลๆนะครับไม่ใช่แม่งผมมาได้หกดาวเจ็ดดาวเหมือนครั้งที่แล้วนะ โอเคนะครับปุ๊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 บหกหกหกขอได้หกดาวปั๊บเจ็ดดาวนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว นั่นไงพอกูมิกุกูไปหลบแม่งได้เจ็ดดาว นะครับผม Angel Gem นะครับ โอ้โหตัวต่อไปครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลบปั๊บเขาให้โอ้โห มัสเอลโตนั่นเองนะครับผม ห้าดาวนะฮะตัวต่อไปครับ ปั๊บโอ้โหเจ็ดดาวอีกแล้ว Power Pop Girl Power Girl นะครับ ทำไมไอดีคนอื่นแม่งได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลยวะตัวต่อไปครับ ปั๊บก็ให้ห้าดาวนะครับดับปี้แต่ตั้งแต่ที่ผมเปิดมานี้ยังไม่ได้ตัวใหม่กันเลยนะฮะได้แต่ตัวหกดาวและเจ็ดดาวแบบเป็นตัวเก่าแต่ก็เป็นตัวที่ดีมากนะครับผมตัวต่อไปครับ ปั๊บก็ให้ <laughs> เจ็ดดาวเจ็ดดาวสามตัวแล้วนะครับ ไอ ดี นี้โอ้โหมันอยู่ที่ ไอ ดี นะครับแล้วก็จังหวะเวลาการสุ่มของมันจริงๆนะครับผมตัวต่อไปครับ ปรับก็ให้ ล็อกสตาร์ นะครับผมก็ถือว่ายังล้มฉายาของตัวเองได้อยู่นะครับฉายาเจ้าพ่อห้าดาวนะครับตอนนี้ก็ได้คลักเคลื่อนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีเจ็ดดาวมาแล้วนะ ไอ ดี นี้แม่งเจ็ดดาวสามตัวเลยนะครับผมโอ้โหถือว่าดีมากนะครับผมยังไงก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ฝาก ไอ ดี มาให้ผมเปิด Gacha กันนะครับแน่นอนครับคุณจะได้ตัวดีและไม่ดีกลับไปอย่างอิ่มเอมใจเลยครับผม